สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ บรรยากาศตอนสายๆนะคะ ทุกคนก็ออกเดินทางแล้วนะคะ โอ้โห ไม่เห็นแล้วนะคะ ก้อนเมฆที่เป็นสายทางนะคะ เดี๋ยวนี้ท้องฟ้าสว่างนะคะ สีคราม สีฟ้าเนาะ แม่ดาก็จะเข้าสวนนะคะรดน้ำดอกไม้ ในสวนนะคะ ดาวเรือง รดน้ำดาวเรืองแล้วก็ ดอกไม้ทุกต้นนะคะ วันนี้ทุกคนยังไม่ได้รดน้ำเลยนะคะ เพราะว่าเตรียมตัวออกแต่เช้านะคะ ออกเดินทางเนาะ เดี๋ยวแม่ดาก็จะดึงสายยาง ทางนี้นะคะ อ้าว อันนี้สายยางกรอบ
กุหลาบสวยงามมากเลย สายยางไปก่อน ลมก่อน เดี๋ยวแม่ดาก็จะไปเอา สปริงเกอร์มาก่อนเนาะนี่นะคะสปริงเกอร์เรา โอ้โหดอกไม้นะคะ ลมพัดสวยงาม ซุ่มส่ำน้ำ อ้าวมีเจ้านกน้อยด้วย นะเราจะปิด สายนี้นะคะแล้วก็จะเอาสปริงเกอร์ไปไว้ทางนู้นนะคะ เราก็จะต้องดึงมานะคะ ดึงสายมา โอ้ ได้แล้ว ได้สปริงเกอร์แล้วเราจะลด เราจะลดสองสายไปพร้อมกันนะคะ
ดอกงามค่ะ
ภาษาก็มานะคะดอกกุหลาบบานเนาะ บานอุ้ยหอมอีหลีล่ะงาม
หอมปะดา แต่ละสีนะหอมกินบ่คือกันเด้
งามแต่ละสีแต่ละ
ค่อยสะออนดอกมันงามมะลิ
ดอกนี่สีสันนี่ป๊าดบานสะพรั่งเลย
เท่าน่ะดอกบักใหญ่บักใหญ่อู้ต้นใหญ่ สีนี่ก็แดงคักเนาะ
ฮะ
เฮ้ ไปใส่
ไปทางนู้น
เอามาขึ้นรถบอก
เอาน้องไปอาบน้ำ
ยาอาจิลายามาเด้
มาแล้วย่ามาแล้ว จ้า
โอ
ดูดูดู
้
ดู
เก่งจังเลย
มันอยากไป มันรู้เลยว่าพาไปอาบน้ำพาไปเสริมสวย
ดีใจจะได้ขึ้นรถ
เอ อดีใจไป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 
ปะดาจูงไปตัวนี้
ไปลูกไปอาบน้ำนะ
จะได้ปิดกระบะ
เดี๋ยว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 แม่แก้ก่อนเดี๋ยวแม่แก้ก่อน เดี๋ยวแม่แก้ก่อนเออเดี๋ยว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 
คนน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
กระโดดขึ้นเลยมันกระโดดขึ้นเลย
มาสำรวจอยู่ จักท่วมแต่เก่งงาม
เออ เออ
ปิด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 
ไปเสริมสวยอาบน้ำ
ไปอาบน้ำทำความสะอาดกัน
โอ้ยไปเสริมสวยแล้วดีใจแล้วนี่ได้ไปเสริมสวย
ดีใจจะได้ไปเที่ยวนอกบ้านนะ
มันชอบเล่นน้ำมันชอบว่ายน้ำเลยอันนี้นะ
บอก
เออต้องมีสระน้ำให้มันชอบว่ายน้ำชอบ
โอ้
มันขี้ห้อน
มันมาเกิดมา
มันขี้ห้อน ชอบอยู่ในเย็นๆแล้วก็ชอบว่ายน้ำ
กินน้ำหลาย เอ้ยเมืองน้ำลาย
โอ้ดีใจ ดีใจที่จะได้ไปเสริมสวย เลโก้
พี่เลี้ยงนะคะพี่เหมียว
มาแม่ดาก็จะเอา สายยางนะคะใส่สปริงเกอร์ไว้สายหนึ่ง แล้วก็จะไปรดอีกสายหนึ่งนะคะ เราจะได้รดพร้อมกันสองสายนะคะ ต้องใส่สปริงเกอร์ไว้ เราก็จะตั้งไว้มุมนี้ก่อน เดี๋ยวก็จะไปเปิดน้ำมานะคะ เราจะตั้งไว้มุมนี้ก่อนเนาะ อึ๊บ ค่อยเปิดไปทีละมุมนะคะ นี่ค่อยเปิดไปทีละมุม โอ้ น้ำตรงนี้แรงนะคะ เปิดสปริงเกอร์สายนี้ไว้ แล้วก็จะไปรดอีกสายหนึ่ง จะตั้งไว้เป็นระยะระยะนะคะ โอ้โห ฮอลลี่ฮอกบานแล้วนะคะ นี่แหละค่ะที่แม่ดาปลูกยากยากดอกฮอลลี่ฮอกนะคะ แม่ดาปลูกตั้งหลายครั้งหลายหนมันก็ไม่ได้เนาะ เดี๋ยวจะเอามาหว่านใหม่นะคะเดี๋ยวจะเอามาหว่านใหม่ปลูกใหม่ฮอลลี่ฮอก สวยงาม บานละ แม่ดาก็มองหาอีกอยู่นะว่าสปริงเกอร์อีกอันนึง ไปอยู่ทางไหน มันมีสองตัวนะสปริงเกอร์นะ โอ้โห ดอกกุหลาบพี่น้องเอ้ย เป็นตาสะอ่อน เป็นตาอ่อนซ่อน ดอกกุหลาบงามๆ นี่ แต่ละดอกแต่ละช่อ งามจังเลย สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ให้แม่ดาด้วยนะคะ กุหลาบนะคะ หอมๆนะ กุหลาบสีชมพู ดอกนี้ก็สวยนะนี่ ยิ่งบานยิ่งหอมนะ โอ้ย หอมชื่นใจ นี่ แต่ละสีแต่ละกลิ่นไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าสีชมพูนี่หอมมากเลย สีชมพูนี่หอมมาก ฝากชมคลิปย้อนหลังให้แม่ดาเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สัก 5 นาทีนะคะ ขอบคุณค่ะ กุหลาบทางนี้ก็บานสะพรั่งเต็มต้นพร้อมกันเลย ย่าชีกับลุงพันธุ์นะคะ ก็จะพาน้องไปเสริมสวยนะคะ ไปอาบน้ำสระผมนะคะ แม่ดาก็จะดูแลสวนนะคะรดน้ำต้นไม้ เปิดสปริงเกอร์ไว้ทางนู้นแม่ดาก็จะมารดทางนี้นะคะ อีกสายหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ